สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมีนาสาวหลวงพระบางเด้อทุกคน มื้อนี้ก็คืออ่าเป็นมื้อที่มีนาเข้ารอบทุกคนเนาะก็คือบ่ได้ไปกรีดยาง แล้วก็มื้อนี้แม่คุณก็เข้ารอบแด่ก็เลยว่าสิพากันอ่าเข้าไปนาทุกคนเนาะก็คือสิไปอ่าไปปลูกแก่นยางนะทุกคนไปไปไม่ละไปปลูกไปกาแก่นยางไว้ให้พ่อสมศักดิ์เนาะเพราะว่าปีหน้านี่อ่าปลูกปลูกไว้ทุกคนเนาะเพราะว่าช่วงแบบว่าฮอดช่วงแบบติดตามมาก็สิได้ติดตาทุกคนแล้วแล้วก็เพราะว่ามีคนสั่งเข้ามาทุกคนเนาะว่าอันเขาจะสั่งให้เฮ็ดให้เฮ็ดอ่าเออให้ติดตายางให้ให้อันเอาเอาอันเบี้ยยางให้จั่งซี้หั้นนะก็เลยว่าสิไปกาไว้ทุกคนเนาะแบบว่าเราจั่งแบบว่าอั่นบ่ได้ซื้อเขาเจ้าหลายจั่งซี้นะแม่นเพราะว่าปีนี้ก็ความจริงก็บ่ได้ซื้อหลายทุกคนปีนี้ซื้อก็ประมาณอ่ามีมีแต่อันซ้ำที่ไปขุดเอาตอนนั้นล่ะก็ประมาณสองร้อยปลายสามร้อยหั้นทุกคนซื้อแต่ส่ำหั้นแล้วก็ตัวที่มีนากับแม่คูณปลูกก็คือเริ่มใหญ่ขึ้นมาเนาะปลูกที่อ่าปลูกอันช่วงอ่าและช่วงแล้วหั้นนะทุกคนช่วงสุดแล้วหั้นนะแม่นก็เริ่มใหญ่มาละแต่ว่ามื้อนี้ก็คือสิเข้าไปเก็บแก่นอยู่แก่นยางทุกคนเนาะแล้วก็เอาไปปลูกเพราะว่าอ่าพ่อสมศักดิ์เพิ่นเฮ็ดนาอิหยังแล้วหมดละส่วนพ่อสมศักดิ์ก็คือเข้าไปนอนนาตั้งแต่มื้อวานนี้เนาะแต่ว่าตอนเช้านี่ก็คือมีนากับแม่คูณก็สิเข้าไปเพราะว่ารู้สึกว่าฝนสิตกมาอีกแล้วทุกคน <laughs> แม่นเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะมื้อที่แบบตัดยางอะนะฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเลยแต่ว่ามามื้อนี้ก็คือเป็นมื้อเข้ารอมื้อที่บ่ได้ตัดยางอะนะมื้อที่บ่ได้กรีดยางอะนะบ่เสือบอกคือบ่มีฝนจักหน่อยเลยทุกคนก็คือแบบบ่มีฝนเลยมื้อนี้มีแต่ว่าลมเย็นๆตื่นเช้ามานะลมเย็นแล้วก็รู้สึกว่าฟ้ามืดๆเข้ามาแล้วนี่ทุกคนเบิ่งนี่ลมขนาดเลยทุกคนเสียงน้ำซานก็แรงๆทุกคนไปเดี๋ยวมีนาสิอ่าออกไปก่อนทุกคนเพราะว่าแม่คูณก็คือท่าอยู่ร้านขายเครื่องพุ่นล่ะไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่นานี่ทุกคนตอนนี้มาฮอดนาแล้วมาฮอดสวนแล้วป๊าดรู้ไหมเข้ามาในสวนยางแล้วเย็นแท้เย็นว่ะฟ้าลมนะทุกคนฟ้าลมอยู่นอกพุ่นนะพุ่นนะเย็นขนาดเลยเข้ามาแนวนี้นะเอาพอรู้สึกออกดีเด้อห้าหกมีดเนาะ
อย่างหกมีดออกแล้วบ่
บ่ได้กรีดตอนเช้าได้ทุกคน
นี่ตั้งแต่มือช่วย
กรีดแต่มื้อสวยมื้อนั้นเช้ากับแปดเก้าโมงบ่ได้กรีดนะแต่ละมื้อโอ้ตัวนี้ออกดีเนาะสองโปะเลยนี่กรีดอีกประมาณสี่เมตรก็ได้จกแล้วทุกคนโอ้เย็นขนาดคนสักลงไปหน้าคนบ่เบิ่งนี่นี่ตัวไก่นะห้าก็เอามาปล่อยทุกคนมันดื้อเฮงในอยู่เฮือนนะอ๋อเด้ๆๆพอต้องสักนะอู้ทุกคนมาพีเสียงน้ำสารบักแหงฟังเสียงน้ำสารว้าเลยทุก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 ไก่ไก่ไก่ตีต้นตาล เท่แท้วะ ยืนในท้ายหูบิ ไปทุกคนเดี๋ยวไปเลาะเก็บต้นอ่าเลาะเลาะเก็บแก่นยางกันทุกคน แก่นยางหลายได้แต่ว่า ตัวนี้มันตัวเอามาสุดแล้วฮะเนาะสุดแล้วเรามาเทไอทิมนี่นะ นี่ทุกคนแก่นดำๆเน่าไปละ อันตัวเอามาสุดเมื่อกี้นี่นะ อืม ข้อไม่จันก็คือแบบอ่า เกือบบ่มีแก่นยางเลยทุกคนแก่นยางเอาไปขุดนะนะ เอาไปคนยางอะนะ ไปทุกคนเดี๋ยวไปเก็บแก่นยางกัน นี่ทุกคนเริ่มเก็บแล้วเอานี่มาใส่ เอาแต่ตัวหลายๆจังสิไม่คูณมันนะ เบาเนอะทุกคนน้อยว่าเบาแค่อย่าง เบาย่งๆเลย นี่ทุกคนเลาะซอกไปตามเนี่ย ฮ่าทุกคนบังลมเย็นขนาดปะนะ เย็นวอยๆเลยลมเนี่ย เอาเรื่องขนาดเลย เดี๋ยวค่อยเลาะค่อยเก็บไปทุกคน เพราะย่างไปไปๆมันจะไม่เห็นนะคะ เราต้อง ค่อยๆเดินไป นี่ อันดีอยู่นี่อีก ชึบ ได้แล้วทุกคนสองแกน <laughs> ยามนี้ บ่ค่อยมีทุกคนเนาะ อยู่ส่วนแม่จันก็คือบ่มีเลย นี่ทุกคน ใส่ยากันยุงทุกคนเพราะว่ายุงไล่แฮง เจออีกแล้ว ว่าสิไปเก็บอยู่สวนแม่จำปีเนี่ยทุกคนแต่ว่า บ่ไปดีกว่าเพราะว่าแม่คุณบอกว่าตัวทากตัวใหญ่ใหญ่ว่าซั่น ทากกันตัวบักใหญ่ๆ ทากหลายอีกซั่นเพราะว่า สวนแม่ปีเพิ่นอยู่เขียวน้ำสารนี่ทุกคน ไอ้ว่าทากก็สิหลายๆหน่อยหนึ่ง ยามฝนจั่งสิแห้งหลายเพราะว่าน้ำสารมันขึ้นเด้ทุกคน พอมาแล้วก็ย้านว่าตัวบักใหญ่ๆว่าซั่น กระดึบกระดึบเลยทุกคนเนาะ ไม่ทุกคนเข้ามาในนี้แล้วเป็นมืดๆเลย ความจริงนี่มันมืดแห้งนี่ทุกคนแต่ว่ากอง เข้ากองแล้วมันคือเป็นแจ้งๆมืดอีหลีอีหลอ ยังไงเจออีกแล้ว อ้าว ใส่บ่ถือ แหงมือสิแหงบ่เห็นหุ่งทุกคน นี่ โอ้คือว่าเห็ดตาบบ่ออกค่ะได้เนาะทุกคนเนาะเจอเห็ดตาบจากเดือนหนึ่งนี่คักขนาดเลย บ่ต้องเดินยากก็ได้ทุกคนเนาะเอาแบบพอดีกินนะนะ เดี๋ยวมีนาขอตัวรอเก็บนี่ก่อนทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิได้หลายส่ำใด มาทุกคน ตอนนี้ก็คือ อ่า เก็บพอแล้วทุกคนเนาะความจริงก็บ่พอดอกแต่ว่ามันหมดละ ก็เลยว่าตอนนี้ก็เลยสิลงไปหาแม่คูณเพราะว่ามีนา หาก็ทำธุระเสร็จ <laughs> ตอนนี้แม่คูณคือหิ้วคุหิ้วอิหยังลงไปหมดละ อู้ทุกคนเอ้ยฟ้านี่ก็คือแบบเป็นตาย้านแฮงนะบ่รู้ว่ามันสิตกตอนใด ลมก็เย็นเย็นทุกคน อู้จักหน่อยพอสมศักดิ์ก็ได้มาตัดหญ้าโอ้ย ปอ ทุกคนเกือบได้เห็นภาพ อันน่าสยดสยอง นี่ สัก สิบจุกสิบจ้ะ อู้ไม่ไม่ควรไปเก็บส่วนไม่จำปีว่ะ นี่นาบ่กล้าไปทุกคน อย่ายันตัวเท่า นี่นะยันตัวเท่า คิ้วคิ้ว นี่ทุกคนเดี๋ยวเขาลงไปเบื้องหน้ากันทุกคนแถวหน้าแถวนั้น โอ้พระเจ้าเฮ็ดนานประจัง ให้คนงามแท้ ให้เป็นไม้เป็นอิหยังซื่อๆ ตัดแล้วนะคะทุกคน กินนะ ตอนเย็นก็จังซี่เลยนะทุกคน อืม อู้จังนั้นก็เป็นติดตาเลยทุกคนเนาะอีกอีกจักหน่อยเนาะปีหน้าบ่ ปีหน้าก็จะเป็นติดตาเลยนะ เย็นขนาดอ้อมักบรรยากาศแบบนี้แฮงทุกคน แบบอึมมืดอึมๆครึมๆแล้วก็ฟ้าลมบ่มีแดดจังซี้นะ ก็ ชวนให้น้องไหลมาประจำมาเฮ็ดหยังกินอยู่น่ะทุกคน ตามมาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกินอยู่น่ะอู้ทุกคนพุ่นน่ะ งามแฮง นี่ทุกคนขนาดตอนดำสลายเลยแต่ว่าแบบว่ามันมันละกิ่งมันละใบทุกคนเนาะมันก็เลยเลือกเลือกประมาณนี้แต่ว่าก็ถือว่างามแฮง นี่ อู้ขึ้นงามขนาดทุกคนเพราะว่าน้ำมัน น้ำก็คือแบบน้ำมันจะบ่ขาดสายเลยหั้นนะ โอ้ยแม่คุณอยู่พุ่นแม่จำปีก็น่าจะมาหน้าบ่ อู้ทุกคนได้ยินเสียงน้ำสานบ่ แม่คุณเอาอะไรไว้ใส่วะ แม่คุณน่าจะเอาคุไปนำ นางงามแฮงทุกคน อู้แม่ เจ้าดำนางงามเป็นว่างเป็นว่างไปหมดเลย อืม สวยมาก ยังบ่ทันมีหญ้าทุกคนเพราะว่าน้ำเพราะว่าน้ำเราก็คือแบบอยู่อยู่ตลอดเวลาทุกคนน้ำเราอยู่โตเลยหั้นนะมันก็เลยว่า บ่เฮ็ดให้หญ้าค่ะถ้าว่าน้ำแห้งนี่บอกเลยว่าหญ้านี่ตึบเลยทุกคนหญ้านี่ นี่บรรยากาศรอบๆแท่นๆ สวยมากทุกคน สวยอีหลี โอ้อยากขึ้นไปอัน คุณนะทุกคนข้ามภูตัวนั้นไปนะ โอ้ บรรยากาศดีแฮง โอ้ยคุณทุกคนลมเย็นขนาดนั้นไหม อ๋อชอบบรรยากาศแบบนี้มากทุกคน มันเย็นอีหลีอ่ะ เย็นแบบ เย็นแบบบอกบ่ถูกอะทุกคนเลย เย็นแบบมันบ่เย็นแฮงเย็นแบบธรรมดานะโอ้แต่แบบว่า เดี๋ยวมื้อหน้าสิชวนไอ้ต้ยมาปิกนิกก่อน <laughs> ปิกนิกเอาฝนดิทุกคนเนาะหน้าฝนนะย้านแต่ฝนอย่างเดียวเลยปิกเวลาปิกนิกอะนะ ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือฝนมันมักตกแบบตอนตอนแลงเนาะเนาะตอนแลงม่องหก เจ็ด แปดโมงจังซี้แล้วก็ตกแล้วก็ตอนค่ำอีกจังซี้นะ เพราะว่าบรรยากาศก็คือแบบดีแฮงทุกคน ตื่นเช้ามาเลี้ยวเบิ่งกลางนาเนี่ยโอ้ย ว่าซั่นใดเอาเรื่องขนาด เดี๋ยวเราไปหาแม่คุณ เดี๋ยวมีนาสิไปหานี่ละยาวเอาเพิ่นเอา โอ้ยทุกคนพากันอยู่พุ่น บรรยากาศทุกคน ธรรมชาติสวยมาก ไปได้ยินเสียงกุกกิ๊กกุกกิ๊กก็มาบ่ เขียวพึดเลย คือถ้าตอนปีไก่นะคนดำนาเป็นทิศปลายป๊อเมื่อยขนาดเลยนะ ห้างนี้ล่ะแต่ว่าห้างนี้ก็คืออ่ะ ดำจากเทื่อหูทุกคนบ่แล้วจากเทื่อนะ ตำฮอดได้ประมาณซ้ำ ยังบ่เครื่องมีนากับต้นตาลแล้วก็อ่ะ เออแล้วก็ไปขูดหั่นนะมาดำนะ ปิ้นหน้าปิ้นหลังดำปิ้นซ้ายปิ้นขวาก็ยังบ่แล้ว พออ่ะให้เขาจะมาเมา เจ็ดคนนะคนเนาะแล้วมับมือเดียวเลยปอเอาเรื่องขนาด ดำแบบว่าเอาเรื่องขนาดแบบบ่มีการพักผ่อนบ่มีการหยังเลยนะ ดำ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 อย่างเดียว พัดทรงเขาจะมาดำพัดแดดแดดเลยทุกคน มีคนเบิ่งน้ำนะ อืม อู้ตัวนี้ถึกน้ำแห้งว่ะ ลม ลมน้อยหนึ่งไม่เป็นอะไร โอ้มีน้ำบ่ได้เข้ามาส่วนยามไม่จำปีโดนโดนอะไรทุกคน โดนแท้โดนว่ายละหลายเดือนละ เข้ามาตั้งแต่ตอนพุ่นนะ มาเก็บมากอย่างแต่ตอนนั้นมาแล้วก็มาเอาฟืนนะทุกคนเนาะแล้วก็คือบ่ได้เข้ามาเลยนี่ คนเบิ่งบรรยากาศ เข้ามาก็งามงาม สวยสดงดงาม นี่น้ำแม่จำปีก็เริ่มเขียวแล้ว ทุกคนอ่ะตัวนี้นี่เป็นน้ำสานหรอบ่ เนาะ น้ำสานหรือว่าน้ำเมืองน้ำอะไรวะน้ำสานตัวนี้ทุกคนเนาะ นี่ นี่ปล่อยน้ำทิ่มอยู่ทุกคนน้ำไหลแห้งจนมาได้ปล่อยทิ่มเลย อู้คันไปอ่ะขึ้นไปหลวงพระบางทุกคนไปนานามีนานะแห้งงามแล้วเพราะว่ามันเพราะว่ามันมันอ่ามันจะเป็นนาขั้นใดค่ะนะที่อยู่ถึงลงมาเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นลงมาแล้วก็ แคมเลี้ยวอ้อมข้างก็คือมีแต่นาหมดเลยแล้วก็ทางถึงก็จะเป็นภูคอกภูเข้า จะปูมันต้นใจ <laughs> ภูเข้าหัวโลนทุกคน ไปเดี๋ยวไปเที่ยงค่ะทุกคน บ่ฮู้ว่าลมยังกัน <laughs> สวยมาก เห็นแล้วประทับใจนะคะทุกคน เอานี่ไกลๆโอ้ยไกลๆไม่ได้ ทุกคน หน้าฝนนี้ยังก็งามเนาะเคี่ยวไปเบิ่ง นี่ทุกคน เปลี่ยนบอลมาเก็บละ ส่วนแม่จำปีกับบ่มีเลย คุณเดี๋ยวก็ได้ พ่อทุกคนเบิ่งตัวยุงจับยังไงเบิ่งคนนะตัวยุงนะ เป็นวันวันวันนี้ ได้เห็ดพร้อม ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งมักยาง สองสาม เห็ดออกเป็นซุ่มแม่เนาะออกเป็นเดินนี่ เขาไล่เลยนี่ เบิ่งไหม เบิ่งตัวยุงนะเห็นอยู่วะ ให้ให้ไล่วะ น้ำฟาร์ม ทุกคนเบิ่งยุงจับยา ค่ะขนาด โอ้ย อืม นี่ นี่ตายบ่ สังหารหมู่เลย จับมาโทรศัพท์ตัวยุงนี่ โอ้คนนี้แตกลายได้นี่ นี่ นี่ เชื่อมสามบักแห้งๆ
ว่าบัดเมื่อเกี่ยวกับพูดเลย ไล่
ได้วะ
เออ
ไม่ได้กินข้าวกูดโดนหรอกเนาะ โอ้แตกลายว่ะอยู่พี่นะ พากันย่างไปเที่ยวแถวว่ะ นี่ทุกคน เยอะมาก หนึ่ง สอง สอง สาม อืม อืม อืมเอาหมดนี่ อุ้ยอันนี้บ่เอาทุกคนมันเดี๋ยวมันสิบ่ขึ้น มาเก็บอีกก่อน นี่ทุกคน เก็บแกนยาง แล้วแล้วก็เก็บผักกูดต่อ
โอ้ย
ได้ทั้งแกนยางได้ทั้งผักกูด
เก็บดีเฮงแล้วเนาะ
อืม
ย่างเฮ็ดอยู่
อืม ดีแกนสวยๆ ป้าบางคนคนมีแต่ผักกูดไปคนนี้นะกกมันนะ
จับเดี๋ยวแม่สิไปเก็บ ผักกูด ผักกูดไล่
อืม ไปหุ้มไปพัดกิน อ๋อเก้าโมงมันเก้าโมงปลายเก้าโมงครึ่ง ปลายอย่าบ่แดด ว่าเอา มาเข้าไปสวนยางเฮานะเย็นเย็นลมพัดบ่อยๆ ทีนี้สวนยางมันห่างทุกคนนี่ หลายขนาดทุกคนแถวนั้นพูดตอนนั้นก็หลายหลายมาเก็บตลอดยอดได้ปะกะยางช่วงนั้นนะ ยุงกัด อืม อ๋ออยู่พุ่นคือลมแถวบ้านพี่คือว่าฮ้อนแท้ เก็บปะกูดแล้วแล้วก็ ขึ้นมาปูทุกคนเลย มองมีไล่กันไล่ไล่บางอย่างมาแล้วก็ให้เลย น้ำห้องขนาดทุกคนไว้นั่นนี่ น้ำอ่างอยู่นี่ขนาดเลย แต่ยังสิมีตัวปิ่งทุกคนเนาะแต่ว่ามันมีตัวทากได้อยู่นี่นะทุกคน ยางซันค่าตลอด จะมาเก็บผักบงค่ะต้นตาล ย่างมาแป๊บเดียวตัวทากจับตัวบักง่ายๆทุกคน มันติดน้ำสารเลยแล้วมัน ว่าดินมันซุ่มอยู่ตลอดเวลา พอทุกคน ทุกคนเบิ่งต้นยางตัวนี้ เบิ่งไหม บักง่ายๆทุกคน โอ้หน้าตายแล้ววะเรือบกีด สูงมาก นี่นะก็อยากเก็บทุกคนเดี๋ยวเอาอันนี้ไปนี่นะเอาอันนี้ไปไว้ก่อน มาทุกคน เดี๋ยวมา ปลูกกันอันนี้มันเขาไม่ขุดมาใส่ก่อน
อย่าง ผักกูดใส่ถุงยาง น้ำผักแล้วก็ มันต้องทุ่มเนาะ บ่ทุ่ม บ่ออก
คนผักกูด จะเก็บมาขายอยู่ตลาดนี้อ่า ตัด โอ้ทีละดอกทีละดอกทีละดอก โอ้เป็นซุ่มมาก
ใช่ ดีไปให้ไว้แล้ว
เฮ็ดตอนปีกายหั้นนะ ขึ้นแต่น้อยเดียว เป็นน้ำมักยางเนาะ เอามักยางเก่าเข้ามาเฮ็ด
ขี้ดินเลียดตีนให้โปะโหยเอา บ่เล่นมันแห้งก็ได้เพราะว่ามันออกงอกแล้ว งอกมันสิหัก ไปให้มันทั่ว อืม
ก็มันขึ้น หลายเด้อเนาะ
อืม เพิ่นมันจั่งไปทอนเอาไปบ่งเอา
จั่งใดก็ พวกอยู่สวนยางก็ขึ้น เก็บมาบงตอนนั้นก็ขึ้นตะหวานเนาะบักมาม
อืม เอาน้ำเลียดตีนลงแล้วเอามาโหยจั่งซี้ อือฮึ อืม
นี่ เรียบร้อย คนคนหน้ายาวมาก่อน นี่อีก
ให้ลายเติบบ่
นี่บักอะไร
อืม พอไอ้ฟดพุ่นออกเนาะ
วะ มันต้องใส่ลายขี้ดินน่ะ
ไอ้ฟด บ่ได้ละปีกายนี่ค่อยบ่ซื้อหันบ่ออก
แม่นว่ะ
อืม มันแตกเจ้าเมื่อน่ะพอไอ้ฟดหันนี่ ยอดไหลละ โอ้ยทั่ว
แต่ละคนนี่ ประมาณนี้เลย
บ่เต็มน้ำง่ายแล้วเนาะ
อืม
อีกอีกเจ้าที่
อันบักยาว
เออเดี๋ยวเขาเย็นยอดไหล
อืม อีกตึมนี้ได้ครึ่งหนึ่งเลย ยังบ่ได้ครึ่งเลยทุกคน
ออกไว้เลย แตกมาข้างหนึ่งมันออก
กาเก่าคนเรื่อง โอ้กากันเรื่อยทุกคน แต่ว่ามันขี้ลายล่ะ นี่
เอายา
ยาว
ที่เสื้อโป๊มันตายนะ
มาทุกคนเดี๋ยวสิได้ออกไปบ้านละทุกคนเพราะว่า แล้วเสร็จสับแล้วมีแต่สิได้เข้ามาใหม่ทุกคนเนาะ มีแต่ถ้ามันอ่ามันมันขึ้นมาแล้วบอกกระทามันแตกอีกก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็คือมันมีแต่อ่ามันมีแต่ฝนทุกคนมันแบบว่ามัน มันบ่มีแดดเลยหั้นนะก็เลยว่ามักยางมันก็บ่ค่อยแตกอยู่สวนพูนแห้งบ่มีเลยทุกคนอันนี้ก็เก็บแม่คุณก็เก็บไปได้หลายเติมแล้วแล้วก็ไปเก็บส่วนแม่ปีก็คือ บ่มีเลยทุกคนส่วนแม่ปีก็คือมันบ่แตกแล้วก็ไปเก็บส่วนที่สามมันก็ได้หลายเติมทุกคนแล้วก็เอามาใส่หั่นเอามาใส่อีกประมาณรอบนึงสองรอบก็เกือบครึ่งก็ครึ่งแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือยังละยังล่าอยู่ยังบ่ทันครึ่งเทื่อ ส่วนแม่นางกับแม่คุณก็สิพากันกลับแล้วทุกคนใส่เบิ่งขุดนอนหน่อยหนึงแต่ว่าพอน้ำสักยังบ่ทันกลับก็คือตอนแลงพอน้ำสักจึงกลับ เดี๋ยวแม่นางจะขอตัวกลับเมืองก่อนทุกคนในคลิปนี้สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นางคลิปต่อไปในเด้อทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวลาไปก่อนมาเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย